สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบ พฤษภานะครับ วันนี้ตัวเกมก็มีการ update อีกเช่นเคยนะฮะ เหมือนทุกทีนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันมีอะไรมาใหม่กันบ้าง มาดูกันที่แมตช์การแข่งขันนะครับ ก็มีเรื่องของ matchday นะฮะที่เข้ามานะ matchday นะครับ วันนี้ก็มีอยู่ สอง อันนะครับ สอง อันก็คือนี่ฮะ อีเวนต์ของลาซิโอปะทะโรม่านะฮะ ไปอันนึงเราเล่นเองอีกอันนึงเป็นทีมที่เขาจัดมาให้นะ ส่วนรางวัลเนี่ย เดี๋ยวจะเข้าไปให้ดูนะครับ รางวัลนี่ก็คือ สองร้อย eFootball Point แล้วก็รางวัลอีกมากมายนะครับ วันนี้ไม่มีของตำนานแล้วนะ แล้วก็ถ้าถ้าอยู่ระดับ Expert จะได้ หนึ่งร้อย ทองนะครับ ระดับกลางจะได้ เจ็ดสิบห้า ทอง ระดับ Basic ได้ ห้าสิบ ทองนะฮะ ตามนี้นะ แต่ว่าจะต้องสะสม point ถึง ห้าพันห้าร้อย point นะครับ อันด้านข้างนี้ก็เหมือนกันนะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเล่นกับบอทนะฮะ เล่นกับบอทนะครับ โอเค แล้วก็อีเวนต์นะครับ อีเวนต์ก็ปกติเลยนะ อีเวนต์อันนี้ Open Challenge นะฮะ มีอยู่ สาม อันนะ ยิง หนึ่ง ลูก ยิง หนึ่ง ลูกนะครับ ยิง สาม ลูก ยิง ห้า ลูก อันละ สองหมื่นห้าพัน จี พี นะครับ สองหมื่นห้าพัน จี พี รวมก็เป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน จี พี นะ ส่วนอีเวนท์ที่เล่นกับบอทวันนี้ก็มีเหมือนเดิมนะ วันนี้ไม่มีไม่มีอะไรพิเศษนะครับผม ก็เป็นปกตินะฮะ ปกติแล้วนะ ไม่ได้มีไอ้สีส้มสีอะไรขึ้นมาเหมือนเมื่อ สอง อาทิตย์ก่อนนะครับ โอเค ถัดมาก็เป็นเรื่องของแพ็คนักเตะนะ แพ็คนักเตะวันนี้นะมีเข้ามาพอสมควรนะครับผม ไม่ได้เยอะไม่ได้น้อยเกินไปนะ มีบล็อกดอนะครับ บล็อกดอเป็นของเซเรอานะฮะ เซเรอานะ สามร้อยคน สามสิบบอลดำ นำทัพโดยโรนัลโดนะครับผม โรนัลโดเปิดเลยนะ ก็เซเรอานะครับ ตามนี้นะ อิดบาก็ผมโห ซาลาตันนะ ซาลาตัน ลูกากูครับผม ดีบาร่า คูลิบาลี่นะฮะตามนี้เลยนะสำหรับเซเรอาแล้วก็แพ็คข้างๆกันก็คือ World Wide Cup ของตำนานนะที่อยู่เมื่อตั้งแต่ สอง อาทิตย์ก่อนก็ยังอยู่ถึงวันนี้นะครับ เหลือไว้ได้อีกสองวันถ้าไม่เปิดนะ อ่า เพื่อนๆคงเห็นแล้วใช่ไหมครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ตอนนี้ผมเปิดแพ็คไปแล้วนะ เห็นไหมว่าเปิดไปตั้งเยอะมากนะครับ สำหรับใครเนี่ยที่อยากจะดูเนี่ยรอดูกันได้นะครับ เดี๋ยวตอนบ่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมลงคลิปให้ดูนะครับ ผมได้อัดไว้แล้วนะ แต่ก็ต้องขอบอกไว้นิดนึงนะครับ คลิปที่ผมเอ่ออัดไว้เนี่ยมันค่อนข้างยาวนะ เดี๋ยวผมจะตัดคลิปนั้นเป็น สอง อี พี นะครับสำหรับการล่าตำนานนะอ่าเดี๋ยวค่อยดูนะครับว่าผมล่าไปเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ไม่ขอกดให้ดูนะครับ ใครอยากดูก็รอดูกันได้นะตอนบ่ายนี้นะครับ แล้วก็น่าจะลงอีกคือพรุ่งนี้นะ แยกเป็น สอง คลิปนะครับ ส่วนแพ็ค Future เนี่ยที่มาในวันนี้เนี่ยมีด้วยกันสองคนนะครับได้มีด้วยกันสองอันไม่ใช่สองคน ก็คือโลมานะโลมานะครับ กับลาซิโอนะฮะ ตามนี้นะแปดคนนะครับ อย่างละแปดคนนะ ก็เรียกว่า ถ้าถามว่าความน่าเปิดก็เฉยๆนะฮะไม่ไม่ค่อยน่าเปิดเท่าไหร่นะสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ โอเค วันจันทร์นี้ก็มีเท่านี้นะ เดี๋ยวรอ update กันอีกทีก็คือวันพฤหัสนะครับ คิดว่าวันพฤหัสน่าจะมีอะไรเข้ามามากกว่านี้นะ วันจันทร์นี้ก็เบาๆนะครับผมเบาๆนะ matchday นะฮะ แล้วก็แพ็คนักเตะนะครับ ก็ไปเปิดกันได้นะ ไปจัดกันได้ ส่วนตอนบ่ายนี้ ก็รอดูนะครับ รอดูการเปิดแพ็คตำนานของผมนะ โอเค เช้าวันนี้ก็มีเล็กน้อยเท่านี้ครับ ไม่มีอะไรมากนะ โอเค ผมก็ขอตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครไปเปิดแพ็คอะไรมาแล้วก็ลองไปคอมเมนต์พูดคุยกันดูได้นะครับ ส่วนบ่ายนี้อย่าลืมมาดูแพ็คนี้กันนะครับ สวัสดีครับ